สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายนปี 2566 กันนะคะ เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้ทุกๆเดือน การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดในชีวิตของคุณกันนะคะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ชาวราศีธนูคะในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะ เนื่องจากมีดวงดาวใหญ่ๆโยกย้ายหลายดวงเลยนะคะ เช่นดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งทำให้หลายๆราศีเองก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเองก็มีดาวสำคัญที่โยกย้ายในเดือนเมษายนนี้เช่นกัน ก็คือดาวพฤหัสนะคะ ที่โยกย้ายมายังราศีเมษจะส่งผลอิทธิพลอย่างไรกับคุณนะคะ มาฟังได้เลยค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ เจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ จรไปยังเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งไปเจอกับดาวพระราหูนะคะ และเจอกับดาวพระอาทิตย์ด้วย ซึ่งปุตตะในที่นี้จะหมายถึงสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ งานใหม่เงินใหม่นะคะ หรือการเริ่มต้นใหม่ๆ คุณอาจจะได้บุตรหรือได้บริวารใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นน่ะช่วงนี้คุณจะเจอกับสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยเจอค่ะ แต่ก็อาจจะหมายถึงว่าเจอปัญหาใหม่ๆได้เช่นกันนะคะ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ เพราะคุณจะต้องรับมือกับอะไรใหม่ๆ ดังนั้นต้องใช้สติในการรับมือให้ดีนะคะ ซึ่งพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเดือนนี้จะงานไม่ดีนะคะ งานดีค่ะ แต่อาจจะเจอปัญหาเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่นะคะ อยากได้งานนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้งานค่ะ ส่วนคนที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีงานเยอะขึ้นค่ะ และแถมจะเป็นงานเร่งด่วนซะด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องงานนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะ งานจะมีปัญหาค่ะ ทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องคนนะคะ ระวังทะเลาะกับคนอื่นค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์คำพูดให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมระวังเรื่องเอกสารนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์โดนผิดสัญญานะคะ หรือโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ ต้องดูเอกสารให้ดีระวังให้รอบคอบนะคะ รวมไปถึงอาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะ อาจจะเกิดการเข้าใจผิดด้านคำพูดนะคะ คนฟังอาจจะฟังผิดไปคนละเรื่องกันนะคะทำให้เกิดการเข้าใจผิดในเรื่องของการงานได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนเมษา เนื่องจากดาวใหญ่ๆหลายดวงย้ายนะคะ เช่นดาวเสาร์ดาวมฤตยูนะคะ แล้วต่อมาคุณยังมาเจอดาวพฤหัสย้ายอีกนะคะ ทำให้ช่วงนี้คุณก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ อันนี้สบายใจได้ค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องการเงินค่ะ เป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วรายจ่ายจะเป็นเรื่องเที่ยว เรื่องเข้าสังคมสังสรรค์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องแฟน ดังนั้นเดือนนี้การใช้จ่ายนะคะ ส่วนใหญ่จะจ่ายไปกับการสังสรรค์รื่นเริงมากกว่านะคะ คือการที่คุณซื้อความสุขให้กับตัวเองหรือคนรอบข้างนะคะส่วนเรื่องการเงินที่คุณจะต้องระวังนะคะสำหรับเดือนนี้คือการวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกไปว่าคุณใช้จ่ายกับเรื่องความสุขของตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ดังนั้นจะเป็นการจ่ายที่ง่ายเป็นพิเศษ ดังนั้นต้องยั้งยั้งไว้นิดนึงนะคะ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินพิเศษเพิ่มเติมนะคะ จากงานเสริมของคุณนะคะ ซึ่งสามารถมาช่วยค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้บ้างนะคะไปเรื่องสุขภาพบ้างค่ะ ต้องเตือนกันนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของแหลมมีคมนะคะ หากท่านใดนะคะ จะต้องเดินทางไกลก็ต้องระวังนะคะ ถ้ามึนเมาง่วงนะคะ จะแนะนำว่าอย่าขับรถเองค่ะ ควรเปลี่ยนมือดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์อุบัติเหตุด้วยนะคะขอแทรกความรักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่โสดค่ะ อยากจะแนะนำว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปศึกษาดูกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง The PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ